อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปวันนี้มีเรื่องจะมาแนะนำนำเสนออธิบายเล่าให้ฟังขยายความสารพัดเรื่อง เพื่อนๆ หลายคนเนี่ยเวลาวิ่งเข้าทางด่วน แล้วเจอไอ้ช่อง ช่องจ่ายตังค์อ่ะโอ้โหรถแม่งโคตรเยอะเลย บางคนก็เข้าช่อง m โฟร์ เลยแต่ว่าไม่ได้เป็นสมาชิกทีนี้ ปัญหาของการเข้า m โฟร์ คือลืมจ่ายผมจะมาเล่าให้ฟังครับวิธีจ่าย m โฟร์ เนี่ยง่ายนิดเดียวโคตรง่ายเลยต่อให้ไม่ได้เป็นสมาชิกของเขาก็เถอะแต่ถ้าใครพอมีเวลานะไปโหลดแอปสมัครสมาชิกกับ m โฟร์ ซะจบ เพราะว่าอะไรเกิดเราเข้าไปแล้วเราลืมชำระเนี่ยภายในเจ็ดวันเจ็ดวันนะนับจากวันที่ใช้วันที่เขาแจ้งหนี้มา โอ้โหมันปรับเราสิบเท่าเลยนะแต่ เวลาเราเข้าสมมุติยกตัวอย่างเข้าวันนี้ ยอดมันจะโชว์ค้างชำระเนี่ยคือวันรุ่งขึ้นนะเดี๋ยวนี้ผมมาแนะนำวิธีการชำระยอดเงิน m โฟร์ กันครับเดี๋ยวขอเข้าไปเล่าในรถก่อนข้างนอกมืดแล้วยุงแม่งเยอะว่ะ เล่าในรถดีกว่าเนาะปะ แม่มาเล่าในรถดีกว่า สบายกว่าแอร์เย็นๆข้างนอกยุงเยอะมืดกลางคืนก็แง่ประเทศไทยยุงไม่รู้เยอะไปไหน <laughs> มาเล่าเรื่องการชำระ m โฟร์ ดีกว่าครับ คืออย่างนี้พอดีผมเนี่ยส่วนตัวรถผมเนี่ยผมก็จะมี Easy Pass นะครับก็จะใช้ Easy Pass เป็นประจำแต่ว่า Easy Pass เนี่ยมันยังไม่ได้ลิงก์กับ m โฟร์ แต่รู้สึกว่าตอนนี้เขาให้ลิงก์นะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูคราวหน้าทีนี้ เพื่อนๆเวลาเราเข้าทางด่วนเนี่ยไม่ว่าจะใช้ส่วนตัวหรือวิ่งรับงานเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยไอ้ช่องจ่ายตังค์เนี่ยรถเยอะมาก ขี้เกียจจะไปต่อแถวไว้ง่ายเสียเวลารถติดลมเสีย วิ่งเข้า m โฟร์ ไปเลยเข้าไปเลยแต่มีแต่นะแต่ถ้าไม่ได้เป็นสมาชิกอย่าลืมไปจ่ายเขานะ ภายในเจ็ดวันโอ้โหไม่งั้นครับปรับปรับสิบเท่าโอ้โหรวยเลยแต่ก็โอเคกฎคือกฎกติกาคือกติกา ทีนี้เวลาเราวิ่งเข้าช่อง m โฟร์ นะครับ พอวิ่งเข้าไปเสร็จปั๊บ ยอดที่เราใช้ณวันนี้ณตอนนี้ที่เพิ่งเข้าเมื่อกี้เนี่ย มันจะยังไม่ทันโชว์ทันทีทันใดนะมันจะโชว์ยอดมียอดค้างชำระค่าใช้บริการ ค่าทางด่วน m โฟร์ เนี่ยยอดมันจะแจ้งวันรุ่งขึ้นว่าง่ายๆทีนี้พอเราเข้าไปแล้ววันนี้ ถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกเน้นถ้าเราไม่ได้เป็นสมาชิกห้ามลืมนะโดนปรับ วันรุ่งขึ้นเราก็ไปเข้าเว็บ ชำระให้เขาซะจบ วิธีการชำระง่ายมากวิธีการชำระคือเราก็เปิดโทรศัพท์เข้ามาเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า m โฟร์ มันก็ขึ้นมาแล้วเว็บไซต์นะครับ m โฟร์ กดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วเรายังไม่ได้เป็นสมาชิกใช่ไหมเลื่อนขึ้นมาเลือก เลือกอันนี้เลยอันนี้เลย เราเลื่อนขึ้นพอเรากดเข้ามาแล้วใช่ไหมครับเราเลื่อนขึ้นแล้วเขียนว่าวิ่ง วิ่งผ่าน โดยที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเนี่ย กดเข้าไปแล้วเขาก็จะให้เราใส่ทะเบียนรถ ใส่หมวดพยัญชนะแล้วก็ตามด้วยตัวเลขแล้วก็ตามด้วยจังหวัดนะกรอกลงไปเลยทะเบียนรถเราที่เรา คันที่เราใช้วิ่งผ่านนั่นแหละ กรอกได้ใช่ไหมครับพอกรอกแล้วก็กดดำเนินการต่อไปเลย เห็นไหมมันก็จะขึ้นยอดโชว์มาแล้วว่าเรามีค่า ค่าใช้บริการค้างชำระอยู่ที่กี่บาทอ่ะอย่างของผมเนี่ยสามสิบบาท เห็นไหม สามสิบบาท เราเลื่อนขึ้นครับ เลื่อนขึ้นเขาจะมีวิธีการชำระให้เราเลือก จะเป็นการชำระผ่าน คิว อาร์ Code หรือจะเป็นผ่านบัตรวีซ่าบัตรอะไรก็แล้วแต่อย่างกรณีนี้เนี่ยของผมใช้เป็น คิว อาร์ Code คิว อาร์ Code สะดวกกว่าสำหรับผมนะ ไม่มีบัตรเครดิตคนไม่มีเครดิต <laughs> ก็เลือกไทย คิว อาร์ Payment กดเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมมันก็จะขึ้น คิว อาร์ Code ให้เรา ทีนี้พอขึ้น คิว อาร์ Code เนี่ยเรากดบันทึก คิว อาร์ Code กดเรียบร้อยเสร็จ ก็เอา คิว อาร์ Code อันนี้ไปชำระในแอปธนาคารที่เราใช้ แค่นี้จบ ง่ายไหมคลิปนี้สั้นๆแต่หลายๆคนก็พลาดที่พลาดคือ ลืม ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปเล่าเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โฟร์ ไปแล้วเนาะคือผมไม่ได้ใช้แต่เขาปรับโอ้โหทะเลาะกับเจ้าหน้าที่อยู่พักใหญ่กว่าจะได้เงินคืนอ่ะ ก็เอาไม่เป็นไรระบบผิดพลาดก็คือผิดพลาด วันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้ดูครับว่าวิธีการชำระ เอ็ม โฟร์ เนี่ยเอาเข้าจริงไม่ได้ยากง่ายมาก ต่อให้เราไม่ได้ไม่ได้เป็นสมาชิกก็ชำระได้แต่ถ้าใครอยากจะสมัคร คือใช้บ่อยๆ อย่างเพื่อนๆบางคนเนี่ย รับงานวิ่งเส้นพัทยามอเตอร์เวย์บ่อยมากเลย ไอ้อย่างเงี้ยผมแนะนำว่าสมัครไปเลยสมาชิกเพราะว่าสะดวกดี ของปรืดของปรืดบางทีช่อง ช่อง Easy Pass ช่องจ่ายตังค์เนี่ยลดเยอะมากการเข้าช่อง เอ็ม โฟร์ ก็ถือว่าก็สะดวกดีนะครับแต่ปัญหาของการเข้า เอ็ม โฟร์ ในขณะที่เรารับงานผ่านแอปพลิเคชันพวกนี้เนี่ยปัญหาคืออะไรรู้ไหม ปัญหาคือถ้าเป็นต่างชาติบางทีเขาไม่รู้ราคา เขาไม่เห็นเราจ่ายตังค์บางทีมันไม่ยอมจ่ายคุยกับลูกค้าให้ดีเคลียร์กับลูกค้าให้ดีก่อนก่อนที่จะวิ่งเข้าเพราะถ้าดูแล้วลูกค้ามึนๆงงๆกินปลามาน้อย แนะนำว่าเข้าช่องจ่ายเงินสดแล้วเอาไปเสร็จเก็บไว้ safe สุดเชื่อผมแต่ถ้าคิดว่าลูกค้า happy ไม่มีปัญหาหรือว่า หรือว่ามั่นใจว่าเคลียร์ได้อะไรก็แล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็ช่างการเข้า เอ็ม โฟร์ สะดวกดีครับก็ลองดูครับคราวหน้าถ้าไปรู้ไปเห็นไปเจอปัญหาอะไรมาเนี่ยผมจะรวบรวมเอามาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆคนไหน สนใจสติกเกอร์อยากเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเป็นกลุ่มก๊วนเป็นแก๊งเป็นก้อนเนื้อหน่อเดียวกันกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปของพวกเราเนี่ย ใครอยากได้สติกเกอร์ รบกวน inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรนะ แล้วก็รบกวนขออนุญาตเลยขออนุญาตเก็บค่าจัดส่งสามสิบบาททั่วประเทศไม่ได้เอากำไรจ่ายค่าจัดส่งให้ไม่ไหวโหเยอะส่งให้ทุกวันแต่ก็ดีใจนะครับได้ได้รับความสนใจกับเพื่อนๆ ถือว่าเยอะพอสมควรนะผมส่งสติกเกอร์ทุกวัน มากบ้างน้อยบ้างในในแต่ละวันนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้ก็ inbox เข้าไปในเพจเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีคำถาม เพื่อนๆคนไหนมีข้อแนะนำเพื่อนๆคนไหนรู้คำตอบของคำถามของเพื่อนๆ คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิป คอมเมนต์มาช่วยๆกันตอบ ใครอยากรู้อะไรถาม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 มาเลย เดี๋ยวมีเพื่อนๆเข้ามาช่วยตอบคำถามอันไหน ถ้าผมพอรู้ผมจะตอบ หรือเพื่อนๆคนไหนเห็นคำถามนั้นแล้ว แล้วรู้คำตอบ ตอบเลย ไม่ต้องกลัวไม่มีถูก ไม่มีผิด ไม่มีใครตำหนิ ถ้าตอบผิดตอบแล้วดูแล้วไม่ work เดี๋ยวคนอื่นเข้ามาช่วยเสริม เราพวกกันครับ เราไม่ทับถม เรามีแต่สนับหนุน จะได้ทำงานกันราบรื่น ใครเจอเรื่องแปลกๆ หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับอาชีพของพวกเราเนี่ยแบบในลักษณะที่แบบ เฮ้ย ระวังหน่อยนะ แบบนี้ก็มีด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาเล่าให้ผมฟังบ้าง เผื่อจะได้เป็นวิทยาทานให้กับเพื่อนๆท่านอื่น เพราะบางปัญหาบางเรื่องผมก็ไม่รู้ และก็เชื่อว่าหลายๆ คนก็อาจจะยังไม่รู้ ก็เท่านั้นเอง มีอะไรเรามาแชร์ข้อมูลข่าวสารซึ่งกันและกันครับ เจอกันบนถนนทักทายได้ เราพวกเดียวกันอาชีพเดียวกัน ต่อให้ขับคนละแอป คนละยี่ห้อแอป แล้วไงอ่ะ เราก็พวกกันอาชีพเดียวกัน เรารับงานผ่านแอป เราก็พวกเดียวกันกับเพื่อนๆพี่ๆที่ขับแท็กซี่ ต่างคนต่างทำมาหากินช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ประมาณนี้ดีกว่าชีวิตมีสุข happy จริงไหมครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Fanpage เดี๋ยวป๋าพาไปคราวหน้า ถ้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมา ถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังอีกครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายอ๋ออย่าลืมฝากดูโฆษณาให้หน่อยนะขอร้อง นะนิดๆหน่อยๆรายได้ ให้หนูเหอะ หนูได้มีตังค์ซื้อข้าว ไปเลยครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
ไปด้วยคนดี